ลาวรอยคล้ำจากการเกาแก้ง่ายๆได้โดย ห้า วิธี ก็เรียกได้ว่าสาวๆหนุ่มๆหลายคนเนี่ยเวลาที่มีรอยแผลหรือว่าโดนแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยมันก็คันไม้คันมืออดไม่ได้นะคะ ที่จะยื่นมือเนี่ยไปเกามันเสียหมดค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าบางทีเกาไปเกามาแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าแทนที่จะหายคันเนี่ยดันคันมากกว่าเดิม แถมพอหายคันบางทีเนี่ยก็ดันเป็นรอยคล้ำไปอีกนั่นเองค่ะ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีแก้รอยคล้ำจากการเกากันนั่นเองค่ะกับวิธีแรกเลยนะคะ เป็นขั้นตอนเบสิกที่เรียกได้ว่าง่ายมากที่สุดเลยก็คือหยุดเกานั่นเองค่ะ เพราะว่าการเกาเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยคล้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำว่าให้ลองหันมาทายาแทนนะคะ เพื่อบรรเทาอาการคันเนี่ยก็น่าจะดีกว่า แล้วก็เป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่เสี่ยงเป็นจุดด่างดำอีกด้วยนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็คือการหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดค่ะ อีกสาเหตุของผิวคล้ำที่สาวๆหนุ่มๆหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไป ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเกาแล้วยิ่งไปโดนแดดด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิดจุดคล้ำเสียมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ แถมทำให้การรักษาเนี่ยเห็นผลได้ช้าไปอีก นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมทากันแดดเองเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะต่อมานะคะกับการกินอาหารบำรุงผิวค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยง่ายๆจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็คือการเลือกกินอาหารที่มีตัวช่วยในการบำรุงผิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มีวิตามินซีแล้วก็พวกผักผลไม้นั่นเองค่ะต่อมานะคะ เขาบอกว่าการขัดผิวอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วก็วิธีการขัดนะคะ ก็วิธียอดนิยมเลยก็คือการใช้มะขามเนี่ยมาขัดตัวแล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราน่ะขาวใสแล้วก็ลดรอยดำได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะกับวิธีสุดท้ายค่ะที่เขาบอกว่าการทาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้เยอะเหมือนกันเลยเพราะว่านอกจากนั้นนะคะก็ยังช่วยให้รอยดำบนผิวของเราเนี่ยดูจางลงขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็แนะนำนะคะว่าให้ลองทาบริเวณที่เป็นรอยคล้ำทุกคืนแบบไม่ต้องล้างออก เรียกได้ว่าตื่นมาเนี่ยก็ค่อยอาบน้ำทำความสะอาดกันทีเดียวนะคะ ก็วิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยให้รอยดำเนี่ยจางไปได้เยอะเหมือนกันนั่นเองค่ะ